สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาหาความนัวความแซ่บนะคะ และวันนี้ก็นัวแน่ๆเลยนะคะ แค่เห็นไฮไลท์ก็แซ่บแล้ว ก่อนที่จะไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ไปเจอกันเลยจ้าไปดูเลย วันนี้นะคะก็มาทานของอร่อยนะคะ นี่ก็เป็นร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปว่าร้านอะไรนะคะ เป็นร้านที่นัวอยู่นะคะ อร่อยมากินหลายครั้งแล้วนะคะ และนี่ก็คือตำกระท้อนนะคะ เขาก็ตำแบบตำไทยเลยนะคะ แต่เราอะตำใส่ปลาร้านะคะ แล้วก็ตำป่า พูดไปน้ำลายไหลตามไปเลยนะคะตำป่านัวๆใส่ขนมจีนนะคะมีอะไรด้วย มีหงมีหอย มีปู หมูยอนะคะ ถั่วลิสงนะมีแตงด้วย มีผักกาดดองนะคะ นี่มะเขือเทศชอบกินมากๆเลย นี่ปูต้มนะคะ นี่กระท้อนก็นัวนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ ชอบสายนัวๆแบบนี้นะคะ ก็มาทานกันได้นะคะ วันนี้เรากินมื้อเที่ยงเนาะ แล้วก็กินกันไม่เยอะ อันนี้เป็นไก่กระปุกนะคะ มาถึงคลิปตรงนี้แล้ว ใครที่เคยกินร้านนี้นะคะ จะต้องรู้แน่ๆเลยว่าร้านชื่อร้านอะไร เพราะมีไก่กระปุกด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลา เพื่อนๆก็มาชมเราถึงนาทีนี้แล้วนะคะ ก็คาดว่าเพื่อนๆน่าจะหิวกันแล้วใช่ไหม ร้านนี้เป็นร้านที่อยู่หน้าวัดบางเป้งชลบุรีนะคะ เป็นร้านใต้ถุนส้มตำใต้ถุนนะคะ เราจะชอบเรียกแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าร้านจริงๆเขาชื่ออะไรนะคะ
ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับหน้าวัดบางเป้งกันเลยนะคะเพื่อนๆ มากินทีไรก็จะต้องมีส้มตำปลาร้านะคะ ส้มตำอะไรสักอย่างที่ใส่ปลาร้านะคะ แล้วก็ไก่กระปุกนะคะ ร้านนี้ก็จะนัวๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบกินนะคะ ก็มาทานกันได้ หยิบมาถ่ายรูปนี่คือร้อนจีเลย มาใหม่ๆ ร้อนมากๆเลยนะคะ เขาทอดให้จานต่อจานกันเลย ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ นี่คือหลักฐานของความอร่อยนะคะ หมดสะอาดเกลี้ยง ไปเจอกันจ้า